สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิ่งก็มาอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆนะคะ ราคาของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลนะคะ เป็นรถสีขาวสีเดิมจากทางโรงงาน Toyota เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ในท้องตลาดนะคะ รุ่น Vios นะคะ ต่อให้ไม่มีผลิตออกมาแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่นิยมที่ตามหาของคนหมู่มากนะคะ ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์เรามีรถไว้ support ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ได้เลยนะคะ ติดต่อกับเซลล์กิ่งเพชรยนต์โดยตรงเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของตัว detail ตัวรถกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อมไฟเลี้ยวมาในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดโคมไฟนะคะ ก็ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ มีไฟ daytime มาให้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าเลย กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นเดียวกัน รายละเอียด detail ต่างๆ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ คันนี้นะคะก็จะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่มม้า แปดเจ็ดศูนย์สี่ นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะ รถเป็นสีขาวนะคะ สีขาวสีเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถถือว่าสวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กให้ด้วยนะคะ หัวน็อตสี่จุด โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ด้วย ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลย ในส่วนของซุ้มล้อด้านหน้านะคะ โช้คไม่ล้มไม่เอียงนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะ เห็นเด่นชัดนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ครบเลย โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ การันตีได้เลยที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้านข้าง ตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ เป็นตัวคิ้วกันศาสตร์ให้เลยนะคะ คันนี้นะคะอาจจะมีคราบการใช้งานนะคะ สิ่งคราบสกปรกทั่วไปนะคะ แต่ว่าท่านไหนที่ได้ไปเราทำความสะอาดเก็บล้างให้หมดนะคะ ดูแลให้หมดเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็มาเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นสีทับทิม นะคะ ตกแต่งให้ด้วยโครเมียมเส้นเงาๆแบบนี้นะคะ ถือว่าการลง detail รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ สวยงามเลย มีความหรูหราไฮโซดูทันสมัยนะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้สองจุดนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องถอยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า จี นะคะ ถือว่า เข้ามาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ และเป็นสีขาวด้วยรายละเอียด detail สีขาวนะคะ คนหายากอ่าคนหาเยอะนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกบานแท้บานเดิมนะคะ ตัวอักษรของ Toyota นะคะ อยู่ครบนะคะ ทุกมุมทุกจุดเลยนะคะ มีระบบสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อกมาครบนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวรถภายนอกนะคะคันนี้ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวด นะคะอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านในกันบ้างนะคะ เริ่มจากที่ขอบประตูเลยนะคะ รายละเอียดตัวขอบประตูนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ยางขอบประตูไม่มีเสื่อมนะคะ ไม่มีเปื่อยยุ่ย โครงสร้างเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรียงกันกลมสวยนะคะ ประตูบานแท้บานเดิมนะคะ ติดมากับตัวรถจากโรงงานจากศูนย์เลยนะคะ เหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆนะคะ สวยงาม นะคะ รายละเอียดด้านข้างนะคะเขาก็ตกแต่งให้ด้วยสี pink gold นะคะ เป็นลวดลายเฉพาะรุ่นนะคะ เฉพาะรุ่นเลยนะคะ เป็นสี pink gold สีชมพูนะคะ สวยงามนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสี pink gold ถือว่าลงตัวนะคะ ลงตัวเลย ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้าง หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะ ไม่มีการน็อตหลุดน็อตหายนะคะ ไม่มีเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ มีในส่วนของตัวแผ่นกันรอยมาให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ยังไม่มีการถอดเลย นะคะ ป้ายแผ่นเพจต่างๆนะคะ มีอยู่ครบนะคะ มีอยู่ครบเลย นะคะ รายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ ตามซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหาย อ่ะเดี๋ยวมาต่อในส่วนของตัวเบาะกันบ้างนะคะ รุ่นนี้ก็มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ รายละเอียดการเดินด้ายถือว่าสวยงามเลยนะคะ เบาะใหม่ๆสวยๆ ตึงๆแบบนี้นะคะ รายละเอียด detail ถือว่าดีนะคะ ดีเลย เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด แต่ว่ารายละเอียดโครงสร้างต่างๆ เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ อ่ะ มาดูในชุดคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำและตกแต่งด้วยลวดลายของสี pink gold เช่นเดียวกันนะคะ เก๊ะลิ้นชักต่างๆนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ สวยงาม เก็บของเก็บสัมภาระได้นะคะ ในรายละเอียดช่องแอร์ต่างๆนะคะ ปรับความเย็นได้ตามปกตินะคะ อ่ะรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวจอนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะพารับชม detail ด้านในนะคะ นี่นะคะ ตัวจอนะคะใช้งานได้ตามปกตินะคะ เป็นจอที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ ของ Toyota แท้นะคะ ระบบช่องแอร์ต่างๆ เย็นนะคะ ให้ความเย็นได้อย่างดีนะคะ สามารถแบบปรับกล้องถอยได้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยให้เห็นนะคะ นี่นะคะ จอแสดงผลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นจอแสดงผลนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ระบบแอร์นะคะ มาเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถปรับออโต้นะคะ ปรับความเย็นปรับความแรงได้ตามปกติเลยนะคะ ชุดคันเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้รูปทรงขั้นบันไดนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นชุดเกียร์สีดำนะคะ ถือว่าสวยงามรายละเอียดลงตัวนะคะ เรือนหน้าปัดแสดงผลนะคะ ก็เห็นตัวอักษรได้อย่างชัดเจนนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โล รถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ รถไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีกรอไมล์สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ มีระบบ แอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ ระบบ safety ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ปรับโหมดได้ตามปกติเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะอ่ะรายละเอียดตามซอกประตูนะคะ นี่เลยนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย ตามซอกต่างๆ ไม่มีรอยถอดรอยแกะเลยนะคะ โหมดปรับตัวกระจกต่างๆ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ปรับออโต้ได้นะคะ ปรับซ้ายปรับขวาขึ้นลงได้หมดเลยนะคะ ทุกมุมทุกจุดสวยงามนะคะ ตามซอกประตูไม่มีสึกหรอนะคะ ไม่มีเสื่อมสภาพนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวจะพาไปรับชมต่อในห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อ่า นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดพลังงานในการใช้งานนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมต่างๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ตามซอกต่างๆ นะคะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลย รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ป้ายมอกติดอยู่นะคะ คานด้านข้างนะคะ ยาวมาจนถึงคานด้านหน้านะคะ ไม่มีผิดรูปเลยนะคะ ไม่มีผิดรูปเลย นะคะ ไฟนะคะเป็นไฟแท้ไฟเดิมนะคะ part ต่างๆอยู่ครบเลย หัวน็อตทุกมุมทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนคุณภาพยังดีอยู่เลยนะคะ คุณภาพยังดีนะคะ เหมาะแก่การใช้งานนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถที่ราคาไม่สูงมากนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ มีรถ พร้อมส่งให้กับลูกค้านะคะ มีรถพร้อมส่งเลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ เทียบกับการใส่ของนะคะ ใส่สัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มีแผ่นรองมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่าด้านในนะคะก็จะมีเก็บ ชุดยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ ของเรามีให้ครบเลยนะคะ มีให้ครบเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสันชัดคมแบบนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานที่ราคาไม่สูงมากนะคะ และเป็นสีขาวด้วย ตอบโจทย์มากๆนะคะคันนี้ นะคะ ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ่งด้วยนะคะ อ่ะย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ระยะการใช้งาน หนึ่งแสนหกพัน อ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ รีบเลยนะคะ รถสเปคนี้มีเข้ามาคันเดียวนะคะ เป็นสีขาวด้วยรุ่นตัว G ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ประหยัดเงินอีกด้วยนะคะ ซื้อรถที่เราไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ